คือเวลาเราหมักอย่างนี้เราก็ต้องใช้เวลาด้วย
ครับผม
จ้ะ ถ้าเขาสั่งมาเยอะเราก็ทำไม่ทันเราก็ต้องโรยจะรอ
ก็คือไม่ใช่ว่าจะมีออเดอร์ก็จะขายปั๊บไม่ได้
ได้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ต้องรอเวลาให้ของมันได้ก่อนเนาะ
ต้องรอ ค่ะถ้าเราเก็บสดๆนั่นแหละพอจะได้อยู่แต่นี่เราต้อง
ครับผม แต่ว่าที่นี่ไม่ทำ
อ่าไม่ได้ทำจ้ะต้องหมักก่อนค่ะ
ที่นี่ต้องหมักให้เรียบร้อยก่อน สามกระสอบร้อย
จ้ะสามกระสอบ
ได้ไหมป้าถามจริงๆนี่
ได้ค่ะได้สามกระสอบร้อยได้อยู่ค่ะ
แต่ว่าเราได้ของดีๆให้ชาเล่เนาะ
จ้ะ
คุณป้าว่าบีฟมาสเตอร์นี่กินดีมากๆเลย
จ้ะกินดีจ้ะ
ดีที่สุดเลย
จ้ะเขาจะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นป้า
เขาจะขยันเดินเก็บเดินกินจะขยันไม่อยู่นิ่ง
อ๋อ
จะเดินหาเศษข้าวโอ้เศษอาหารเศษอะไรเขาก็จะเศษหญ้าเขาก็
หญ้าเสร็จเลยอ๋อ
หากินของเขา
ครับผม
เขาเลี้ยงง่าย
อืมเลี้ยงง่ายจริงๆทนแดดทนฝนไหมตัวนี้เนี่ย
จ้ะเลี้ยงง่าย ทน
ขี้เหร่ขี้เหร่วัวไม่กินนะป้า
ไม่ไม่กินเป็นกับที่ว่าเราไม่ได้รดน้ำน้ำเกลือให้เขากินก็มันจะได้มีรสชาติ
อืม ครับผม
เค็ม
อืม
ของเขา
ดูสิครับผู้ชมครับนี่ไม่ใช่ฟางสวยนะผู้ชมครับนี่ดำเลยนะป้านะ
จ้ะตำฟางดำ
แต่วัวกินดีเลยนะครับเนี่ยโอ้ใช้ได้เลยแก้ได้เลยนะป้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลเนาะ
ไม่ต้องใช้ค่ะ
ลงทุนเยอะไหมเกลือผสมน้ำรส
เกลือซื้อเข้ามาถุงหนึ่งใช้ได้เยอะนะ
เป็นปีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
นี่บ้านสลักใดค่ะ
ตำบล
ตำบลสลักใดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
คุณป้าชื่อป้าปิยวรรณศรีเมืองค่ะ
ครับผมคุณป้ามีเบอร์โทรไหมครับ
มีแต่ของลูกสาวจำไม่ได้
ขอหน่อยครับ
จำไม่ได้ค่ะจ้ะ
จำไม่ได้ ขอให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะ
จ้ะ
โอเคครับที่ที่คุณป้าเอาฟางเอาอาหารมาวางตาม
ตามจุดจ้ะ
ตามจุดเลย
จ้ะ
โอ้เพราะอะไรคุณป้าผมถามนิดนึง
ตามจุด เพราะวัวเดินเวลามันเดินมามันก็กินหญ้าบ้างมันก็หันไปเห็นฟางมันก็กินฟางบ้างมันก็เดินไปเรื่อยๆก็กินไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม ฟางอยู่ตรงนี้
จ้ะ
น้ำอยู่ตรงนู้น
จ้ะ
แล้วก็ฟางอยู่ตรงนู้น
จ้ะ
ก็น้ำอยู่ตรงนู้นอีก
จ้ะหญ้าก็อยู่ตรงนี้
อ๋อเอาไว้ทุกจุดเลย
จ้ะ จ้ะทุกจุดเลย
ครับผมทำมานานแล้วยังคุณป้า
ให้เขา ทำมานานแล้วค่ะ
ตั้งตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยไหมหรือว่ายังไง
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเลี้ยงป้าก็ทำแบบนี้แหละแต่แต่ว่าพื้นที่มันก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
จ้ะแต่ก่อนมันพื้นที่มันแคบหน่อย
ครับผมอืมอันนี้คือหญ้าของคุณป้า
จ้ะนี่หญ้าเนเปียจ้ะ
คุณป้าเคยปลูกหญ้าอะไรมาก่อนไหม
ป้าไม่เคยปลูกเลยค่ะป้าปลูกเนเปียแล้วหญ้าคนอยู่ด้านนู้น
อ๋อมีเนเปียกับหญ้าขน
จ้ะ
หญ้าอะไรที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับคนเลี้ยงวัวเยอะๆแบบนี้ครับป้า
หญ้าขนจ้ะ
ทำไมเหรอครับ
แต่ว่าหญ้าขนนี่มันมันจะมันจะงอกเร็ว
อ่า
จ้ะมันจะงอกเร็วแต่มันจะเสียตรงที่ว่าเวลาน้ำมันมานี้เราจะตัดยาก
ครับผม
จ้ะแต่เนเปียนี้เขาจะช้าหน่อยแต่เวลาหน้าฝนมาเรามีสิทธิ์ตัดได้
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นที่สูงเขาไม่ชอบน้ำ
อ๋อ
จ้ะ
หญ้าขนนี่ทนน้ำได้
หญ้าหญ้าขนทนน้ำได้จ้ะ
แต่หญ้าเนเปียไม่ค่อยทนน้ำ
ไม่ ไม่ทนน้ำ
ครับผม อันนี้คือคอกวัวของคุณป้าเลยเนาะ
จ้ะของคุณป้าเลยจ้ะ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ชาเล่แล้วก็บรามันแล้วก็ไทย
สามสายพันธุ์
จ้ะ
มีชาเล่ มีบรามัน มีวัวไทยบ้าน
จ้ะ
อันไหนคือวัวเริ่มต้นครับคุณป้า
วัวเริ่มต้นวัววัวตัวนี้ค่ะ
อ๋อ แม่ไทยบ้านนี่เหรอ
จ้ะแม่ไทยบ้านเริ่มต้น
ตัวตัวใหญ่นะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับนี่
มาอยู่กับป้าก็ซื้อก็มาเนาะมาอยู่กับป้าก็ประมาณปลายลูกสองอ่ะ
ได้ลูกสองแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้ผ่านสองรอบแล้ว
ผ่านสองรอบสามสามกับกับ
รอบนี้อืม
รอบนี้จ้ะ
คุณป้าขายเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ป้าว่าจะเอาสามสิบ
สามสิบอันนี้ต่อได้ไหมสามสิบนี่
จ้ะ ต่อได้จ้ะ
ต่อได้เนาะ
จ้ะ
วัวไทยน่าจะเป็นไทยใหญ่นะ ค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะคุณป้าเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ราคาสามสิบ
จ้ะ
ต่อรองได้
จ้ะ
อยู่กับคุณป้าให้ลูกแล้วสองตัว
จ้าจ้ะสองตัว
สองตัวเนาะ
จ้ะ
ถ้าท้องก็คือตัวที่สามในท้อง
สามจ้ะ
ครับผม แล้วมีคุณป้าจะขายวัวตัวผู้ด้วย
จ้ะตัวผู้
สองตัว
สองตัวชาเล่ตัวหนึ่งแล้วก็บามันตัวหนึ่ง
ครับผม คู่นี้เนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะตัวนี้ค่ะตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งตัวนะผู้ชมครับ สูงประมาณสักร้อยสิบเซนติเมตรได้อยู่นะ แล้วก็ตัวผู้ตัวนั้นเนาะ
จ้ะ
สองตัวนี้
สองตัวนี้
คุณป้าขายเท่าไหร่ครับ
ป้าจะเอาสี่สิบห้าจ้ะ
สี่สิบห้านี้ต่อได้ไหม
ต่อได้จ้ะ
ต่อได้เนาะ อ่านี่ผู้ชมครับ วัวบรามันนะครับ ตัวที่สองนะครับ เอ๊ะแต่ผมชอบคอกวัวของคุณป้าเนาะ
จ้ะ
คุณป้าเทปูนหมดเลย
จ้ะเทปูนหมดเลยจ้ะ
ทำไมถึงถึงทำอย่างนี้ครับคุณป้า
สะดวกในการเก็บทำความสะอาด
สะดวกในการเก็บทำความสะอาด
จ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับป้า
ถ้าอยู่กับดินมันจะแฉะมันฉี่ด้วยแล้วก็มันเดินย่ำไปย่ำมาแล้วมันก็จะแฉะ
ครับผม
จ้ะ
พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
ก็สะดวกขึ้นจ้ะ
สะดวกขึ้น
จ้ะเวลาเราเก็บขี้เก็บกวาดก็ง่าย
อืม
จ้ะ
เก็บขี้กวาดง่ายเนาะ
จ้ะ
คุณป้าเทแค่ด้านหน้าเนาะ
จ้ะด้านหน้าแค่นี้
ด้านหลังก็ยังเป็นดิน
จ้ะยังเป็นดิน
ทำไมถึงไว้ด้านหลังเป็นดินครับป้า
ให้เวลาเขาพักขาบ้างแล้วบางครั้งเราก็เอาขี้เขาโยนเข้าไปด้านหลังให้ไก่มันเขี่ย
อ๋อ
จ้ะ
อันนี้ดีนะป้านะ
จ้ะ
ไอเดียดีมากเลย อ๋อ ก็คือเวลาวัวมันขี้เสร็จแล้วเนาะ
จ้ะ
ป้าก็จะโยนขี้วัวไปไว้ด้านหลัง
จ้ะ
พอไว้ด้านหลังเสร็จแล้วเนี่ย ไก่ก็จะเคลียร์
ไก่จะเขี่ยมันก็จะได้แห้ง
อ๋อ จัดการง่ายขึ้นเลยเนาะ
จ้ะ
ไปเจออะไรมาครับถึงทำงี้ครับป้า
ป้าคิดเองจ้ะ
คิดเอง
จ้ะคิดเองทำเอง
อืม ครับผม แล้วขี้วัวก็ขายได้ราคาด้วย
ขายได้ค่ะ
ทำไมเขาถึงชอบซื้อขี้วัวคุณป้าครับ
เพราะว่า วัวป้าจะแห้งแล้วป้าจะหมัก หาน้ำหา อะไรนะเขาเรียกฮอร์โมน
ฮอร์โมน
จ้ะมาหมักให้มันย่อยสลายจะได้มี
แปรธาตุอืม
ประสิทธิภาพพืชค่ะ
ป้าขายกระสอบเท่าไหร่
สามกระสอบร้อยสามถุง
สามกระสอบร้อย
จ้ะ
นี่ราคามาตรฐานทั่วโลกเลยนะ
มาตรฐาน
<laughs> แต่ว่าเราเพิ่ม เพิ่มศักยภาพคือเพิ่มพวกน้ำหมักอะไรเข้าไป
จ้ะทำน้ำหมักเข้าไปให้ให้มันย่อยสลาย
อ๋อ ง่ายขึ้น
ให้เศษค่ะเศษหญ้าเศษฟางที่มันอยู่มันก็จะย่อยมันจะได้เป็นปุ๋ยล้วนๆ
อ๋อ ครับผม คอกวัว ไอ้ขี้วัวมีจำกัดไว้ถ้าคนอยากจะซื้อซื้อได้ไหม
ซื้อได้ค่ะสั่งแต่ต้องสั่งจองค่ะสั่งเพราะว่าเวลาเรา
ซื้อได้
เก็บ ก็ต้องไปตามคิว
อืมตอนนี้คิวแน่นเลยไหมครับหรือว่าไงอ๋อ
จ้ะ จ้ะก็
พอได้
พอได้ค่ะ
ครับผม ผมเดาเนาะ หนึ่งแหละ ป้าทำดี
จ้ะ
มันไม่มีดินผสมเนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะไม่มีดินผสม
มันมีแต่ขี้จริงๆ
จ้ะ
กับเศษฟาง
จ้ะ
คนก็เลยซื้อกันเนาะ
ซื้อกันค่ะ
ถ้าไม่ขายวัวแล้วเลี้ยงวัวเอาขี้วัวนี่อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ค่ะอยู่ได้ขาย ขายขี้วัวเราก็หมุนเวียนไป ถ้าวัวมันต้องการ จะ เกลือแร่หรือต้องการ อะไรมามาเสริมในตัวเราก็ได้ทุนตัวนี้ไป
อืม
จ้ะ
ครับผม แสดงว่าตอนนี้สามารถที่จะเอาขี้วัวเลี้ยงวัวได้
จะได้ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นหรือราคามันถูกเกินไปก็สามารถที่จะ
อยู่ได้
เลี้ยง อยู่ได้สบายเลยอืม
อยู่ได้อยู่ได้ค่ะ
ปีนี้ขายขี้วัวได้เท่าไหร่แล้วคุณป้า
โอ้ ไม่ได้นับเลยค่ะ
เยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะ
พอสมควรเนาะ
พอสมควรเดี๋ยวเขาก็สั่งมาสั่งมาจ้ะ
อืม ครับผม
แล้วก็หมักเอาไว้หมักหมักหมักเอาไว้พอ มันย่อยสลายเราก็เปิด เปิดผ้าใบออกให้มันแห้งให้มันเย็นเราก็ตักส่งเขา
ครับผม โอ้ ดีมากๆเลย
จ้ะ
น้อยคนที่จะทำงี้นะป้านะ
จ้ะ
ส่วนมากกรอกใส่ถุงปุ๋ยเลยอืม
จ้ะ บางทีเขาก็กรอกใส่ถุงปุ๋ยเลยมันปุ๋ยมันไม่ค่อยดีเวลาเอาไปใส่
ครับผม
ต้นมงต้นไม้มันจะไม่ค่อยงามไม่ค่อยสวย
อืม ครับผม
จ้ะ
อะไรทำให้ป้าคิดอย่างนี้ครับ หายากนะ
คิดเองค่ะ
อยากให้เขาได้ของดีๆไปใช้หรือ
จ้ะอยากให้เขาได้ของมีประโยชน์ไปไปใช้เลยถ้าเอาขี้ไปล้วนๆนี่ ไม่ค่อย
มีประโยชน์อืม
มีประโยชน์จ้ะ
โอ้ เยี่ยมเลยผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกองขี้วัวของคุณป้าเนาะ ที่เตรียมที่จะทำเนาะ
จ้ะ
กองนี้ใช่ไหมครับนี่
จ้ะจ้ะพวกนี้เลยค่ะ
อ๋อ ทำยังไงบ้างครับป้าหลักๆนี่
เวลาเศษหญ้าเศษฟางมันเหลือป้าก็เอามากองเอาไว้
ครับผม
แล้วขี้ป้าก็ยกมาเก็บมาแล้วป้าก็จะ ทับกันเอาไว้
ครับผม
ทับกันเอาไว้เสร็จหญ้าก็จะรดน้ำ ฮอร์โมนรดน้ำให้มันย่อยสลายแล้วป้าจะเอาผ้าใบมาปิด
ครับผม อืม ครับผม
พอปิดเสร็จได้สองวันสามวันป้าก็มารดอีกรอบหนึ่ง รดอีกรอบหนึ่งได้สองสามวันป้าก็รดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดเอาไว้เลยแล้วมันก็จะย่อยสลายของมันเลย
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเอาขี้สดๆขายให้กันเนาะเป็นขี้ที่ผ่านการหมักหมมเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ ไม่ใช่ค่ะ จ้ะ
อันนี้คือที่หมักไว้หรือเปล่าครับหรือว่าไง
อันนี้คือที่ป้าหมักเอาไว้
อ๋อ สภาพนี้เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อ นี่ผู้ชมครับ อ๋อร่วนนะป้านะ ใช้ได้เลยนะ
จ้ะ
อืม
พอพอจะจะใช้ได้แล้วค่ะ
อ่า นี่ผู้ชมครับ เอ้ย มันร่วนนะ
จ้ะมันขึ้นค่ะนี่มันืย่อยสลาย
อ ม ครับผม
ถ้ามันเป็นขาวๆอย่างนี้ก็คือมัน
พร้อมที่ใช้งานแล้ว
จะพร้อมที่จะใช้งานแล้ว
สามกระสอบร้อยเนาะ
จ้ะ
ทำให้ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้ะ
แค่คุณจ่ายตังค์มา ดิฉันจัดการให้
จ้ะจ้ะยางมาจ้ะ
ครับผม เมื่อก่อนคอกวัวของคุณป้าเล็กนะ
จ้ะเล็กค่ะ
ทำไมถึงกล้าลงทุนสร้างคอกวัวใหญ่ขนาดนี้ครับป้า
เพราะป้ามันมีผลผลิตมาเรื่อยๆแล้วไม่มีที่จะให้เขาอยู่ก็เลยต้องทำเพิ่มเขาจะได้ไม่ต้องไปโดนแดดบ้าง
อื
จ้ะ
ม คือพอที่จะได้เงินจากวัว
จ้ะพอจะได้เงินจากวัว
อ๋อ ราคาถูกนะ
ถูกก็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 อยากเลี้ยงก็คือเลี้ยงแล้วก็ผูกพันเนาะอยากเลี้ยงอยากอยากอยู่
อืม ครับผม
มันมันไม่เหงาด้วยเลี้ยงวัวจ้ะไม่เหงา
ไม่เหงาด้วย เป็นการออกกำลังกายเนาะ
จ้ะ
โอ้แต่แปลกนะ ฟางป้านี่วัวกินดีมากเลยนะอ๋อ
จ้ะ
ฟางก็ไม่สวยเท่าไหร่นะป้านะ
ไม่สวยค่ะฟางนี่มันโดนน้ำมาค่ะ
ครับผม
พอฝนตกมันก็เราอัดไม่ทัน
อืม
ก็เลยโดนน้ำให้มัน
ครับผมแต่ทำไมวัวกินดีจังเลยครับป้า
มันละลาย ป้าจะรดน้ำเกลือ
ฮะ
ป้าจะใส่เกลือแล้วป้าก็จะรดน้ำไปกับฟางให้เขากินเวลาเราไม่มีอาหารให้เขากินเราก็ให้เขากินน้ำเกลือ
อ๋อ เอาน้ำละลายเกลือ
จะเอาน้ำไปละลายกับเกลือเอาเกลือไปละลายกับน้ำ
กับน้ำอ่า ได้ได้ได้
เอาเกลือไปละลายกับน้ำมาป้าก็รดรดรดตามฟางให้เขากิน
ฟางดำๆก็กิน
จ้ะก็ป้าวางไว้ตามจุดที่เขาก็เดินกิน
อ๋อ
จ้ะ
แสดงว่าต-ตอนนี้วัวสามารถที่จะเดินกินได้อิสระเลย
ได้อิสระเลยจ้ะบุฟเฟ่เลย
บุฟเฟ่เลย อืม ไม่ได้ล้อมคอกไม่ได้อะไร
ไม่ล้อมค่ะเพราะว่าเขาจะเดินกินไปเรื่อยๆของเขาเขาอยากกิน
ตรงไหน
หญ้าเขาก็ไปกินอยากกินฟางเขาก็ไปกิน
ทำไมถึงทำอย่างนี้ครับป้า
ก็ก็เป็นการหมุนเวียนของสัตว์เนาะสัตว์เลี้ยงนะจะให้กินแต่ฟางมันก็ไม่ได้
ครับผม
ต้องกินหญ้าบ้าง
อืม
จ้ะ
พอเราจัดการงี้เนาะ วัวสมบูรณ์เนาะ
จ้ะ
ดูวัวป้านะ โอ้โห ผู้ชมครับ อ้วนจ้ำม่ำเลยนะครับ อันนี้คือผลจากการเอาน้ำผสมเกลือรดเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ได้ใช้หัวอาหารอะไรบ้างไหม
หัวอาหารไม่เคยใช้เลยค่ะ
ไม่เคยใช้เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเราใช้วิธีการก็คือใช้ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติเลยค่ะ
อืมเมื่อก่อนฟางขี้เหร่ขี้เหร่วัวไม่กินนะป้า
ไม่ไม่กินเป็นกับที่ว่าเราไม่ได้รดน้ำน้ำเกลือให้เขากินก็มันจะได้มีรสชาติ
อืม ครับผม
เค็ม
อืม
ของเขา
ดูสิครับผู้ชมครับ นี่ไม่ใช่ฟางสวยนะผู้ชมครับนี่ดำเลยนะป้านะ
จ้ะตำฟางดำ
แต่วัวกินดีเลยนะครับ
จ้ะ
เนี่ยโอ้ใช้ได้เลย แก้ได้เลยนะป้าเนาะ
จ้ะ
ไม่ต้องใช้กากน้ำตาลเนาะ
ไม่ต้องใช้ค่ะ
ลงทุนเยอะไหมเกลือผสมน้ำรส
เกลือซื้อเข้ามาถุงหนึ่งใช้ได้เยอะนานเป็นปีเลยค่ะใส่นิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้ว
เป็นปีเลยใช่ไหม ครับผม
คือเวลาเราหมักอย่างนี้เราก็ต้องใช้เวลาด้วย
ครับผม
จ้ะ ถ้าเขาสั่งมาเยอะเราก็ทำไม่ทันเราก็ต้องโรยจะรอ
ก็คือไม่ใช่ว่าจะมีออเดอร์ก็จะขายปั๊บไม่ได้
ได้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ต้องรอเวลาให้ของมันได้ก่อนเนาะ
ต้องรอ ค่ะถ้าเราเก็บสดๆนั่นแหละพอจะได้อยู่แต่นี่เราต้อง
ครับผม แต่ว่าที่นี่ไม่ทำ
อ่าไม่ได้ทำจ้ะต้องหมักก่อนค่ะ
ที่นี่ต้องหมักให้เรียบร้อยก่อน สามกระสอบร้อย
จ้ะสามกระสอบ
ได้ไหมป้า ถามจริงๆนี่
ได้ค่ะได้สามกระสอบร้อยได้อยู่ค่ะ
แต่ว่าเราได้ของดีๆให้ชาวบ้านใช้เนาะ
จะให้ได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 ้ผลประโยชน์ไปด้วยกัน
ครับผม
ผลผลิตไปด้วยกัน
ครับผม ป้าครับสอบถามนิดหนึ่งครับ วัวของป้าได้ขี้บ้างไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่มีขี้เลยป้า หรือว่าจัดการยังไงเนี่ย
มันมันขี้ค่ะเวลาเวลาขี้บางทีป้าว่างป้าก็โยนเอาโยนเข้ามาไก่ก็เขี่ยไปเรื่อยๆป้าก็โยนมา
อ๋อ ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ ไก่ก็มาทำหน้าที่แล้ว อืม
จ้ะ
โอ้ดีเลยเนาะ แสดงว่าเข้าใจธรรมชาติจริงๆเลยนะป้าเนาะอืม
จ้ะจ้ะ
ก็คือขี้ปุ๊บก็โยนปั๊บ
โยนปั๊บ
ไก่ก็เคลียร์ปุ๊บเลยผู้ชมครับดูสิครับ
ป้า
วัวที่โดนน้ำกำน้ำกายสิทธิ์ของคุณป้าเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
น้ำผสมเกลือเนาะ
น้ำเกลือจ้ะ
อ้วนอย่างนี้เลยเหรอครับป้า
อ้วนอ้วนจ้ะอ้วน
อ๋อ เนี่ยผู้ชมครับ
กินดี
ไม่มีหัวอาหารเนาะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีรำ
ไม่มีรำค่ะ
มีแต่น้ำผสมเกลือ
จ้ะน้ำผสมเกลือ
วางให้กิน บุฟเฟ่
บุฟเฟ่เลยค่ะ
อืม ครับผม ภูมิใจไหมครับ เลี้ยงวัวอ้วนนี่
โอ้ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าไม่เหงาด้วย
อืม
จะได้อยู่ก็อยู่ยายก็ป้าก็อยู่แต่ในคอกนี่แหละอยู่ดูแลเขาไป
มีความสุขเหรอ
มีความสุขค่ะถึงจะราคาตกหน่อยแต่ก็มีความสุข
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็เราเราเรารักน่ะ
อืม
เรารักที่จะเลี้ยงเขา
ครับผม
อยากดูแลเขาเห็นเขากินได้เราก็ดีใจเนาะ
ครับผม อย่างนั้นเลยโอ้
จ้ะ
เยี่ยมเลยผู้ชมครับ คอกวัวก็สวย รังอาหารก็ใหญ่เนาะ
จ้ะ
ครับผม ตาเล่เนาะ
จ้ะ
คุณป้าว่าบีฟมาสเตอร์นี่กินดีมากๆเลย
จ้ะกินดีจ้ะ
ดีที่สุดเลย
จ้ะเขาจะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นป้า
เขาจะขยันเดินเก็บเดินกินจะขยันไม่อยู่นิ่ง
อ๋อ
จะเดินหาเศษข้าวโอ้เศษอาหารเศษอะไรเขาก็จะเศษหญ้าเขาก็
หญ้าเสร็จเลยอ๋อ
หากินของเขา
ครับผม
เขาเลี้ยงง่าย
อืม เลี้ยงง่ายจริงๆ
จ้ะเลี้ยงง่าย
ทนแดดทนฝนไหมตัวนี้เนี่ย
ทนทนจ้ะจ้ะ
ทนมากเลย อ๋อ แสดงว่าบีฟมาสเตอร์เท่าที่เลี้ยงมาเนาะ
จ้ะ
กินง่าย
กินง่าย
หากินง่าย
หากินง่ายขยันหากิน
เปรียบเทียบกับบรามันนะครับ ตัวนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้เขาก็เป็นแล้วแต่อันนั้นเขาเนาะแล้วแต่ ความขยันของเขาเขาก็จะ
ครับผม
ถ้าเขาขยันเดินหากินเขาก็อ้วน
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ขยันโดยกำเนิดเลย
จ้ะ ขยันโดยกำเนิดเลยเขาจะกินง่าย
<laughs> ครับผม ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณป้าฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
จ้ะคนที่รักวัวเลี้ยงวัวก็ต้องขยันค่ะดูแลคอกให้สะอาดน้ำต้องสะอาดแล้วพยายามสังเกตดูเวลาเขาเจ็บเขาไม่สบายก็เราพอสังเกตได้
ครับผม